กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยูมืออ่านมาสเตอร์เกมเมอร์และก็ตุตัน Merry Christmas และก็ปีใหม่ด้วยครับ ถึงแม้ว่า Merry Christmas จะผ่านไปนานแล้วก็เถอะ ช่างมันมาครับ วันนี้ผมมาเล่นเกม Tower of Hell นั่นเอง ซึ่งผมบอกเลยผม ผมพระเจ้า obby มา เอาล่ะ มาเริ่มแรก เว้ย เอิมคือ เอิมเอิมคือที่ตายไปครับ ก็คือผมตายแบบมันเพียงแค่นะ อ่า ก็คือแค่เดียว แค่เดียว เอง ชนะ tower นี่ ยี่สิบรอบ ก็กะ Tower of Hell เอง นี่ อ่า โอเค เอาล่ะ ถึงด่านวัดดวง เย่พอแล้วเย่เย่ คนชนะครับหนึ่ง มา ถึงด่านนี้ ด่านนี้โหดเพราะว่ามันแบบนี้ และก็เราก็ต้องปีนป่ายตูดทรหด นี่นี่ เกือบล่วง อย่าล่วง โอเค ถือถือว่าผ่านไปได้ เอาล่ะ อันนี้ก็เป็นด่านโหดๆดีอ่ะอย่า แต่ค่ะและและก็มีหมอบที่เขาจะหยิบไว้กวนผู้เล่นและก็มีเพิ่มเวลาเพิ่มเวลายังไง คูณตีโอ้โห แล้วใครมันเก่ง obby เนี่ย โอ้โอ้โอ้ ถ้าหากว่ามีคนไปอีกสองคนก็เป็นแปด ก็ ถ้ามีแปดคนผมจะร้องเลยโอ้ my god แน่นอน ถ้าแปดนะ อืม และนี่คือ speedrun obby เมื่อคนเพิ่มเป็นคูณสี่อ่า อ่า ก็หลังจาก ตอนที่เพิ่มมาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดก็กลายเป็นหนึ่งร้อยสิบเก้าเพิ่มมาสองคะแนนอีก โอเคคูณตี ตอนนี้ โอ้โห คือแบบ เยอะมาก ตอนนี้ผมมองไม่เห็นลูกบอลเลยเลยครับ อืม อ่านอ่านไง คนที่กำลังวิ่งอ่าทำไมผม คือเขาเตะหมอบจนผมมองไม่เห็นอะไรเลย โอ้ it hard it hard เอาล่ะ ตอนนี้ผมกำลังจะถึงสีเขียว แล้ว อ่า เรียบร้อยครับ โอ้ my god คุณเป็นเหรอ อ่า โอเค ปีนตามมาแล้วครับ ก็คือผมอยากรู้อะถ้าเกิดว่าเล่น Noob Tower of Hell แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่น Pro Tower of Hell มันจะง่ายกว่าไหมอะ อยากรู้ เอาล่ะ อันนี้ก็คือ เอ่อ เนี่ยผมก็ตั้งชื่อให้เลยครับ ตั้งชื่อว่า แผ่นไม้เร็ว แผ่น โอ้ เอา ถึงแม้ว่าแผ่นไม้เร็วจะโหดเกินไปหน่อยนะ เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมมีคนขึ้นไปไวจังเลยอ่ะ Tower of Hell ถ้าเกิดว่ามีคนไป ห้าคน Tower of Hell จะเปลี่ยนไปเป็น Tower of Noob ว้าว Noob จริงๆ เอาล่ะ เหมือนมีคนอยากจะไป Tower of Pro Pro จุบ ค่อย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 แล้วก็ไป อ่า เอ้ย เดี๋ยวนะ ตอนตอนแรก ตอนแรกมันยังไม่มี อาร์ บี Battle ตอนแรก หนึ่งปีก่อนไม่มี แต่พออัปเดตเกมมาปุ๊บมีปั๊บ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ เดี๋ยวผมลองลองลองเข้าไปดู คืออะไรอ่ะ Tower of Hell Event คืออะไรอ่ะ คือ ถามหน่อยว่ามันคืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไรกัน ฮะ คืออะไร คืออะไรกัน หรือว่าเขาจะให้เขาจะให้เราต่อตู้กันเหรอ เห็นคำว่า battle แข่งเหรอ แต่ปกติเขาเอาเพลก็แข่งอยู่แล้ว คืออะไร ใครรู้คอมเมนต์ทีครับ ว่าโหมดนี้คืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไร มันกระโดดยังไง มันโดดยังไง มันโดดยังไง มันโดดยัง What the เอ่อ โอเค ผมไม่รู้ว่าด่านนี้เป็นด่านอะไร แต่คงยากน่าดู อ๋อ เขามีทาง ทางให้เราเลือกตองตองทาง จำจี้มะเขือเปาะแปะ เอ๊ะ ไม่ว่ะ ซ้าย ซ้ายขวา จำจี้มะเขือเปาะแปะกระท้อนน้ำไม่ไฟเหลืองเอง นี่กัน ไปเลย อ้าว เริ่ม ผมว่าเราต้องเริ่มใหม่นะครับ โอเค หวังว่ารอบนี้เราคงจะ เออ ผมยังพูดไม่จบเลย นี่ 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 จุ๊บ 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 อ่า ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ด้วย ตรงไตเกมจะโกรธแค้นผมมั้ง ก็เพราะผมเคยเติม Tower of Hell ไปแล้ว ซึ่งตอนนั้นก็ ตอนนั้น ตอนนั้นก็หนึ่งปีก่อน เอาล่ะมา ครั้งนี้ผมโคตร เอ๊ะโคตร เอาล่ะคราวนี้ผมน่าจะต้องไปทางเดียวกัน โอ้ เป็นแบบนี้เอง นี่ คืออะไรกัน มันคืออะไรกัน โอ้โดดโดด อ่า ตกเลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมอยากรู้อะ ตรงสีม่วงคืออะไรกัน อ่า ผมว่าผมต้องมาต่อ part ต่อแน่เลย ก็เพราะว่ามันอัปเดตใหม่มาแบบนี้ โอ้ ต้องต่อ part ต่อแน่ๆเลย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ เยอะ เอาล่ะ ถึงเวลา ไปข้างบนแล้ว เอาตก ตก อืม เอฟเฟกต์ เทลไว้เทล อืมควรตื้อดีไหม ตั้งนี้ โอเค ไม่ตื้อดีกว่า เพื่อความที่ไม่ ไม่จะ โอเค ผมว่าผมไปเล่น Pro Tower ดีกว่า เผื่อมันอาจจะง่ายกว่า Noob Tower และก็ด่านนี้ด้วย โอเค ตอนนี้ผมถึง Pro Tower ครับ Noob Tower ว้าว อืม ทำไมมันออกแบบ obby ได้ง่ายขนาดนี้กันเนี่ยโว้อามนามิตะขอ อืม โอเค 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 เยี่ยม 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 เย้ เย้ โอเค ไปนะต่อไป What คืออะไร ให้ผมโดดเนี่ยนะ จุ๊บ จุ๊บ โอเค ค่อยๆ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 แล้วก็ไป จุ๊บ ฮะ คืออะไรอ่ะ อ๋อ เป็น อ่า ไม่โดด ฮึ เอาล่ะ เหลือเวลาแค่นี้ ถึงเวลา เอา เอ้ย เดี๋ยวนะ ตอนแรกเก้าสิบ เก้าสิบไม่ใช่เหรอ What โอเค สองหนึ่งไป เย้ อ่าเรียบร้อยครับ ผมขึ้นไม่ได้แล้ว ไปเลย เอาล่ะ โดด โอเค กระโดดไป แล้วก็โดด เย่อะ เอาล่ะ ตอนนี้ผมถึงขีดแดงแล้วหกหกอัน เย่โอเค กระโดด กระโดด แล้วก็โดด โดดไปอีก โดดไป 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 โดด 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 เอาล่ะ ผมอยากให้มันดีจังเลย แต่ว่าผมว่าผมไป ลองดีกว่า ผมว่า Pro Tower ก็ แปลกอะคือผมงงอยู่ว่าทำไมผมต้องไป Noob Tower บ้าง Pro Tower บ้าง อาร์ บี Battle บ้าง ไม่รู้เหมือนกัน โอเคไป เอาล่ะ เหมือนกับว่าจะเป็น เหมือนกับว่าจะเป็นด่านเป็นไฟ ใช่เป็นไฟ ผมตั้งชื่อเองนะ เห็น ผม ผมเห็นมันตีโต้มาเป็นไฟ และนี่คือด่านใหม่ ด่านเป็นไฟ ว้าว อ่ะ เอาล่ะ ด่านเป็นไฟ โอ้ อ่า โอ้ ทำไม ทำไมมันเหมือนเป็นไฟยิ่งนัก โอ้ อ่ะไง อ่า ผมพูดเลย โอ้ my god พระเจ้า คือ เนี่ย ถ้าเกิดว่าด่านต่อไปเป็น แบบว่าสีแดง ผมยกให้เป็น ด่านโต๊ะ ด่าน ด่านโต๊ะมะเขือเทศเลย จริงๆ ถ้าเกิดว่าเป็นสีแดงนะ อืมเรียบร้อยครับ ด่านโต๊ะมะเขือเทศ ทำไมด่านต้มมะเขือเทศกับเป็นไฟมันจะต้องอยู่คู่กันด้วยอะ ทำ คือตอนนี้ผมเริ่ม ตอนนี้ผมเริ่มมองเป็นมาตราแล้ว จาก Tower of Hell กลายเป็น Tower of Food เอาล่ะคลิปนี้คงยาวหน่อยนะครับ คงยาวกว่า กว่าตามล่าบอสโลกหนึ่งถึงโลกสามของ Blox Fruits นั่นแหละ คงยาวสักยี่สิบถึง ถึงยี่สิบห้านาที มั้ง เพราะว่าผมอยากจะไป ถึงตรงกลาง เอาล่ะ ไปเลย จุบ จุบ ค่อยๆแล้วก็ด่านด่านด่านข้างบน โอ้ my god พระเจ้า ช่วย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 ด้วย โอ้ my god คุณเป็ดคุณเป็ดอ้า Just do it อ่าเรียบร้อยครับตกมา ตกมาปุ๊บตามไปปั๊บเอาล่ะ มันคืออะไรกันมันคืออะไร มันโดดยังไง มันห้องมันล่องหนยังไง โอ้โห เป็นเป็นด่านที่ perfect มั้ง มั้งไม่รู้ แต่มันจะเป็นด่านที่โหดที่สุด เท่าผมเคยเล่นมานะครับ เอาล่ะ โอ้คนคนคนชุดดำเนี่ยตึงมากครับ ทำไมทำไมทำไมเกมไม่บอกเราเลยอะ ว่าว่าด่าน obby แบบนั้นมันจะมีแบบนั้นด้วย โอเค I am number เอาล่ะไป ปุ๊บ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 เรียบร้อยเอาล่ะไปเลย อ่า เดี๋ยวนะผมคิดอยู่ทำไมทำไมคลิปนี้ผมพูดว่าอ้าเยอะจังเลย อ๋อ อ๋อรู้ละ แบบ Tower of Hell เป็นแมปที่เสี่ยงต่อการร้องอ้ามากเลยเพราะมันต้องตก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  ตาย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 โอเค ขอลองไปอีกครั้งหนึ่ง เผื่อครั้งนี้เขาตุ่มแมปมาดีขึ้น สิบนาที โอ้ผมรู้ละต่างจากแมปปกติยังไงปกติแปดนาที ตอนนี้สิบมั้งไม่รู้หรือว่าสิบเอ็ด ยี่สิบมั้ง โอเคโอ้ my god โอเคค่อยๆค่อยๆแล้วก็ไป ชึบ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเย้ what what คือคือคืออะไรอ่ะ เมื่อกี้คืออะไรกัน มันมันคืออะไรกันว้าว เอาละ ไปเลยเอือ เอามาละผมว่า Tower of Hell มันจะต้องมี มี อี พี แน่นอน มีว่า playlist อ่ะ เผื่ออาจจะมีอ่า คนดีครับคนดีต้องคนดีต้องพันยี่สิบสามว้าว ปรบมือให้เลย ตื้อกระโดดตุงให้เว้ว เอาเลย มา คือเวลาแล้ว ที่เราจะได้พบกับ ตึกนี่ obby obby ต่อไปเลยวู้เอา เอาล่ะเหมือนกับว่าข้างบนเขามีแต่เลเตอร์ เตอร์ให้เราปากลัวด้วย ผมอยากไปข้างบนเนี่ย บนแล้ว ผมไม่รู้ว่าเราจะต้องโดดอีก โดดโดดอีกกี่ขั้นแต่ขอให้มันมีปลากลัว กะกะก็พอ ค่อยๆค่อยๆลิกกู เลตโก คือทำไมเมาส์ของผมมันจะต้องมาทุกครั้งตรงที่คลิปล็อกด้วยอะ ไอ้แค่ ค่อยๆค่อยๆแล้วก็ไปเลย ขอร้องนะ เมาส์ อย่าเพิ่งตอนนี้ได้ไหม เย้ โอเค โดดไปโดดไปแล้วก็โดดไป เอาล่ะมันเพิ่มขึ้นไหม ไม่เพิ่มครับ อ่าตอนนี้แยกเป็นสองทางอีกอะ อีกละ อืมอ๋อคือมันไปได้เลยใช่ไหม ว้าวเจ๋งว้าวเจ๋งยังเลยแต่แต่ผมอยากรู้อะ ว่า อ่า อ่าถ้าเป็นแบบนี้ผมยอมไปทั้งสองทางยังดีกว่าเลย แถแถมจะยอมตกยอมตกลงมาด้วย ก็ก็เพราะมันโหดเกินไป โหดเกินไปเลยไปไปเรื่องเลย เอาเบคอน อืม อืมผมรู้ที่มาของผมเบคอนละ คือ คือคนผู้ ผู้พัฒนาเกมคงหิวเบคอนมั้ง เอาล่ะตอนนี้เบคอนก็กำลังเดินไป มาเบคอน โดยเพื่อนใช้ตุ๊ปจำให้เป็นประโยชน์ เอาล่ะ เมาส์ ตอนนี้อย่าพึ่ง ทำอันทำทำแบบนั้นอะทำเหมือนกับ ที่มี โอเค มา อืม ผม อืม ผม อือหือ เออ โอเค ผมไปนี่ดีกว่า เอาล่ะ อิม เอาล่ะ impossible ตึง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  อ่า หัวผมคง คงไม่พอแน่นอน ก็เพราะว่าผมแต่งตัวเป็นกล้วย เนี่ย นี่ เฮ้ย อืมอืมอะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋อ ผม ผมรู้ละ เอาละ เอาละภารกิจของเราคือ คือขึ้นไปบนหอคอย เอาละ impossible ก็จะเป็น อ้าวเพื่อน เพื่อนนะ เพื่อนนายนี่จะจะหัวร้อนเหรอ เหรอ อ้าวเหรอ อ่า เอาล่ะ Mission Possible ตึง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  เอา เอาล่ะไป ทางแคบครับทางแคบ เอาล่ะคลิปนี้ คลิปนี้อาจปวดหัวนิดนึงเพราะเพราะว่าผมจะไป Noob Tower บ้าง Pro Tower บ้าง อาร์ บี Battle บ้าง คือผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าย้ายไปย้ายมา คือแบบว่าเกมมันจะ เอา map ดีๆให้ผมไม่เล่นไหม คือมันจะเล่นง่ายอ่ะ ดีเช่น เช่นแบบเนี้ย จุ๊บ อ่าทำไมมีแบบนี้ด้วย แต่อย่างน้อยผม อย่างน้อยผมเตรียมแล้วพี่ อ่า ถ้า โอเค ทำไมผมพูดอ้าอย่างหลายครั้งด้วย โอเค ต่อไปนี้ผมจะไม่พูดแล้วครับ อันยา อ่า โอเค อ่า ถึงแม้ว่าคลิปนี้ คลิปนี้จะไปหน่อย แต่คนนี้มีคุณต่อ อ่า โอเค ฮะ คืออะไร ตามออิน everyone just make it to the ฮะ the the อะไร อือ เออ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  คือผมคิดถึงเสียงตาย Roblox เก่า อุบอะอุบ O O F อุบ อุบ เอาล่ะ เอาล่ะ ในเมื่อเกมไม่ทำเสียงอุบให้ผม ผมทำเองก็ได้ อุบ เอาล่ะ ไปต่อเลย ถึงแม้ว่าคลิปนี้ยาวไปหน่อย แต่อย่างน้อย ขอให้เสียงผมกลายเป็น กลายเป็นมีมในอีกหนึ่งปีข้างหน้า อึบ อ้าว ยัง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  ไป Noob Tower ดีกว่าเรา โอเค อย่างน้อยเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ยังมี โดตุง เอาละมาเพื่อนคืนนายจะ นี่เบคอน เอา อ๋อตรงแต่เบคอนกลัวไอ้นี่เพราะว่าเบคอนต้องการนอน เบคอน want sleep โอเค ไปเลย ไปเลย โอเค ไปเลย ต่อไปต่อยาวๆเลยครับ เอาอืม เรียบร้อย โอเค ยังดีที่เขาเพิ่ม super power ให้ โดนัทยังมีรูแต่เมื่อไรยูจะมี Robux โอเค เอาละตามตะไม่น่าลงไปเลย เอาล่ะ คราวนี้ผมจะรีบละ ผม ที่ผมรีบคือเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะต้องไปไปทำคลิปดองต่อ โอเค มา ครั้งนี้ผมจะเอาจริงนะ อ่า ทำไมคลิปนี้ผมพูดอ้าจังเยอะ เยอะจังเลยอ่ะ โดนัทยังไม่มีรูแต่เมื่อ แต่เมื่อไร เอาฮะ เอ้ย เดี๋ยวนะ โห คือเนี่ย ผมคิดอยู่นะ ถ้าเกิดว่าเรา ถ้าเกิดว่าเรามีเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีตังค์ใน Tower of Hell อะแล้วเรา มีหนึ่งพันแล้วถ้าเกิดว่าเราซื้อเพิ่มเวลาไปเยอะ คือมันจะเพิ่มไปเป็น พันหมื่นแต่แต่ล้านวิไหม อยากอยากรู้เฉยๆ เอาล่ะ อย่างน้อยมันก็ไม่ ปา ปาตรงนี้ เอาล่ะ ต่อไปเลยดิอ๋อ อ่าเรียบร้อยครับ ชึบ เอาเอาละไปเลย อ่า เอาล่ะแตงไปทางไหน ปวดลบไปหน่อย อ้าวโอเคมา ถึงด่านน้ำเขียว โอเคเท่านี้ก็ขอจบไปก่อนนะครับไว้ผม ไว้ผมมีว่างๆแล้วผมต่อ อี พี ต่อครับสำหรับ Tower of Hell นะครับ เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็ Happy New Year Happy New Year สองพันยี่สิบสามครับ แล้ววันนี้ก็ขอลาขอขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย